อาถรรพ์เส้นทางรถไฟโคราช ตำนานผีตีนเดียวแห่งดงพญาไฟร.5เสด็จถึงสร้างทางรถไฟมาโคราชได้สำเร็จ ผืนป่าขนาดใหญ่ของเมืองไทยในสมัยโบราณนั้น ที่ถูกกล่าวขานกันมากที่สุดก็คงจะเป็นดงพญาไฟ ซึ่งเป็นป่าที่เต็มไปด้วยความอาถรรพ์น่าสะพรึงกลัว หลายชีวิตที่เข้าไปไม่มีโอกาสได้กลับออกมา จนมีคำบอกเล่าต่อกันมาว่า หากใครต้องเดินทางผ่านดงพญาไฟ ให้เตรียมหม้อดินติดตัวไปด้วย เพื่อเอาไว้ใส่กระดูกของตัวเองตอนกลับออกมา เมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางไปตรวจราชการหัวเมืองมณฑลอุดร และมณฑลอีสาน ส่งเล่าไว้ในนิทานโบราณคดีตอนหนึ่งว่า เขาดงพญาไฟแห่งนี้เป็นเทือกเขาแผ่นดินสูง เต็มไปด้วยเขาหินปูนต้นไม้ขึ้นหนาแน่นเป็นดงทึบตลอดทั้งเทือกเขา มีทางข้ามได้เพียงช่องทางเล็กๆสำหรับเดินทางข้ามไปมาระหว่างสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมามาตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยปากดงพญาไฟอยู่บริเวณเชิงเขาอำเภอแก่งคอย ผ่านกลางดงไปออกที่ตำบลปากช่อง เส้นทางนี้ผ่านไปได้เฉพาะการเดินเท้า จะใช้โคและเกวียนไม่ได้ เพราะทางเดินต้องเลียบขึ้นไปตามไหล่เขาบ้าง ต้องค้างคืนในดงพญาไฟถึง2 คืน จึงจะพ้นดงที่ตำบลปากช่อง และก็จะใช้โคและเกวียนเดินทางต่อไปถึงในเมืองนครราชสีมา ทุกเช้าที่คนเดินทางลืมตาตื่นขึ้นมา ความรู้สึกแรกก็คือดีใจที่ผ่านคืนอันน่าสยดสยองนั้นมาได้ คนที่จะเดินทางผ่านดงพญาไฟ แม้จะเก่งกล้าแค่ไหนก็ต้องไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ และจัดเวรยามไว้ทั้งคืน เพื่อคอยเฝ้าระวังสัตว์ร้าย และคอยเติมฟืนไว้ไม่ให้มอด ถ้าเผลอหลับไฟดับตื่นขึ้นมา คนอาจจะอยู่ไม่ครบแน่นอน โดยภูตผีปีศาจของดงพญาไฟที่ผู้คนหวาดกลัวกันมากที่สุด และเล่าขานต่อๆกันมาก็คือผีตีนเดียว ซึ่งมันมีตีนอยู่ข้างเดียว และจะกระโดดไปมา เพียงแค่มันแตะโดนตัวคนก็ทำให้ถึงตุยได้ โดยมันจะแอบเข้ามาขณะที่ทุกคนกำลังหลับ จะว่าไปลักษณะคล้ายผีกองกอยเลยนะคะ และในสมัยโบราณที่ข้าราชการมณฑลอีสานจะเดินทางเข้ามาเมืองหลวง ก่อนออกเดินทางจะต้องทำพิธีสู่ขวัญ มีพระสวดทำพิธีประพรมน้ำมนต์และอวยชัยให้พรเหมือนไปทำสงคราม และจะต้องไปมาในช่วงฤดูแล้งเท่านั้น โดยเมื่อกลับมาถึงแล้วก็ยังไม่สามารถเข้าเมืองได้ ต้องหยุดขบวนไว้นอกเมืองก่อน คนในเมืองก็จะจัดพิธีรับขวัญเหมือนตอนขาไป มีการทำพิธีขับไล่ภูตผีปีศาจที่อาจติดมาจากป่าเขา ในสมัยรัชกาลที่ 4 ภัยจากลัทธิล่าอาณานิคมคุกคามสยาม จนประเทศรอบด้านถูกยึดครองไปหมด พระองค์ทรงพระราชดำริว่าควรจะมีราชธานีสำรองไว้อีกแห่งหนึ่ง ที่ข้าศึกทางทะเลเดินทางขึ้นไปลำบาก ก็ทรงเล็งไปที่เมืองนครราชสีมา และโปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าผู้เป็นน้องเสด็จขึ้นไปสำรวจ เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาได้กราบทูลว่าดงพญาไฟนั้นเป็นป่าดงที่เย็น ไม่ควรเรียกว่าดงพญาไฟให้ผู้คนหวาดกลัว จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น เมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงพ.ศ.
2438 ท่านได้มีพระราชดำริให้สร้างทางรถไฟจากสระบุรีผ่านดงพญาไฟไปมณฑลนครราชสีมาแต่ทว่าคนงานส่วนใหญ่ที่เป็นคนจีนต่างโดนฤทธิ์ผีตีนเดียวล้มตุยกันไปหลายคนแม้แต่นายช่างชาวเดนมาร์กที่คุมการสร้างทางก็เป็นไข้มาลาเรียตุยจนไม่มีใครกล้ารับงานต่อเพราะคนงานก็ต่างหวาดกลัวคิดกันแต่เรื่องภูตผีปีศาจซึ่งการสร้างทางรถไฟผ่านดงพญาไฟก็ใกล้จะหมดหวังเมื่อความทราบถึงพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ได้ทรงเสด็จไปที่แคมป์สร้างทางด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในวันที่ 22 ธันวาคม 2439 พระองค์ทรงทำพิธีบวงสรวงขอทางต่อเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองและได้มีการเลิกใช้คนงานต่างชาติหันมาใช้แรงงานไทยทั้งหมดแทนและในที่สุดก็ได้มีการตัดถนนผ่านดงพญาไฟก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของความอาถรรพ์ของผืนป่าแห่งนี้และในปีพ.ศ. 2502 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีในตอนนั้นก็ได้ไปตรวจราชการโดยเฮลิคอปเตอร์เห็นว่าป่าของดงพญาเย็นถูกบุกรุกเหลืออยู่หย่อมหนึ่งบริเวณเขาใหญ่ซึ่งก็เคยมีการบุกรุกจนตั้งเป็นตำบลเขาใหญ่ขึ้นกับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกมาแล้วแต่เหตุที่เป็นหมู่บ้านอยู่กลางป่าจึงกลายเป็นที่ซ่องสุมของโจรผู้ร้ายหนีคดีทางการจึงยุบตำบลเขาใหญ่และสั่งให้อพยพคนลงมาแต่โดยรอบก็ยังคงถูกบุกรุกอยู่ทุกวันจึงสั่งให้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงมหาดไทยสำรวจเพื่อจัดตั้งอุทยานแห่งชาติและก็ได้มีการตั้งขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยในปี 2505 นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เรื่องนี้ยาวมากใครฟังจบกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ไอ้หน่อยนะ